ข่าวต่อไปเขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลแห่งความสุขเนาะใครที่มีคู่รักก็อยากจะพาแฟนไปดินเนอร์โรแมนติก
ครับ เมื่อกี้จะพาไปขอแต่งงานตรงที่พระอาทิตย์ตกใช่ไหม
แต่เนี้ยขอพาไปดินเนอร์ก่อนละกันแต่งงานอาจจะยาก
ดินเนอร์ก่อนโอ้โห
อะไรแบบนี้บางคนเนี่ยอยากจะแบบปิดร้านอาหารเลยและให้เชฟเนี่ยมาเสิร์ฟแค่เรา
ฮะ อ่า ครับ
แต่ติดตรงตังมันไม่ค่อยพอ
โอ้โห
ไม่ค่อยอำนวยสักเท่าไหร่
ต้องเป็นหลักหมื่นเนี่ย
ใช
ถ้ามี่เชฟมาเสิร์ฟอาหารให้เป็นส่วนตัวนะ
มันจะเป็น private แบบนั้นก็คงไม่ไหวแต่วันนี้ค่ะจะพาไปดูร้านหนึ่งนะคะ
ครับ
ตอบโจทย์คนที่อยากจะ private แต่งบน้อยแน่นอน เพราะว่าร้านนี้เขารับแค่วันละ1โต๊ะเท่านั้นค่ะ พาคุณผู้ชมไปดื่มด่ำกับบรรยากาศสุดโรแมนติกนะคะ ทานอาหารสุดอร่อยสไตล์ยุโรป กันที่ร้าน Private Dinner by Chef ใหม่
ครับ
ตั้งอยู่ที่ซอยท่ามะขาม 7 ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ครับ
บรรยากาศที่ร้านก็จะเป็นเหมือนสวนหน้าบ้านให้บริการอาหารสไตล์ยุโรป คัดสรรวัตถุดิบอย่างดี
โอ้โห
เปิดให้บริการวันละ1โต๊ะเท่านั้นนะคะ
โอ้โห
ต้องจองก่อนด้วยใครจะ walk in เข้ามาบอกเลยค่ะว่าผิดหวังแน่นอนต้องจองล่วงหน้านะ
ครับ
จุดเด่นของร้านก็คือรสชาติอาหารแบบยุโรปแท้ ใช้วัตถุดิบคุณภาพ ปรุงสดใหม่ทุกจานแบบจานต่อจาน เพื่อให้ลูกค้าได้ทานอาหารที่รสชาติอร่อย
ครับ
เน้นอาหารยุโรปเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นสเต็ก สปาเกตตี้ ซี่โครงหมูบาร์บีคิว ล็อบสเตอร์ ซอสครีม มะเขือเทศเส้นหมึกดำ chicken Alfredo มัสตูซานี่นะคะ แล้วก็คาโบนาร่าสูตรดั้งเดิมจากประเทศอิตาลี
ครับ
แต่คนไหนลูกค้าคนไหนไม่ค่อยถนัดนะ อาหารอิตาลีเท่าไหร่ อยากจะทานอาหารไทยหรือญี่ปุ่น ก็สามารถทำให้ได้นะคะ เชฟจัดให้ค่ะ
ขอให้สั่งมา
ใช่บอกล่วงหน้านิดนึงวันสองวันเดี๋ยว
เป็นส้มตำซุปหน่อไม้ได้ไหม
ไอเชฟอาจจะทำได้แต่จะอร่อยเท่าอิตาลีหรือเปล่าไม่แน่ใจ
<laughs>
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องเตรียมวัตถุดิบเพิ่มเติมนะ
อ๋อเน้นสไตล์อิตาเลียนทางยุ่โรปนะฮะ
ใช ซึ่งเจ้าของร้านก็คือคุณมานพพงษ์วัฒนาหรือเชฟใหม่เล่าให้ฟังว่าไปเรียนหลักสูตรการทำอาหารยุโรป
โอ้โห
แล้วก็ทำงานเป็นเชฟในร้านอาหารชื่อดังที่กรุงเทพมหานคร มาก็หลายปีแต่เนื่องจากพิษโควิด
ครับ
-19 ร้านก็เลยต้องปิดลง ก็เลยตัดสินใจเดินทางกลับบ้านเกิดที่กาญจนบุรี แล้วก็เริ่มรับออเดอร์เข้ากล่องทาง Facebook ค่ะ
ครับ
แต่ทำไปได้ไม่นานรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางที่ถนัดเลย
เออ
ก็เลยตัดสินใจใช้พื้นที่สวนหน้าบ้านเปิดเป็น private dinner อาหารยุโรปแล้วกัน
ครับ
รับแค่วันละ1โต๊ะ เนื่องจากเชฟอยากจะทำเองทุกเมนู อยากจะใส่ใจในทุกขั้นตอนในการทำ ถ้ารับเยอะกลัวจะดูแลลูกค้าไม่ทั่วถึง แต่ว่า Exclusive ขนาดนี้หลายคนอาจจะคิดว่าต้องแพงมากๆแน่เลย บอกเลยค่ะว่าทุกเมนูเริ่มต้นที่ 150 บาทเท่านั้นนะคะจองล่วงหน้าก่อนได้เลยร้าน
โอ้
Private Dinner by เชฟใหม่อยู่ซอยท่ามะขาม 7 อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
โอ้โหนี่ก็สอดคล้องกับช่วงนี้เลยนะที่มีมาตรการป้องกันโควิด -19 ก็แบบเป็น private ส่วนตัวไงก็ลูก่ค้าก็มีแค่โต๊ะเดียวไม่พลุกพล่านนะฮะ
ใช อาหารก็ปรุงสดๆร้อนๆมาเสิร์ฟเราเลย
แล้วเมื่อกี้นะถ้าเราสังเกตนะภาพที่ลูกค้าเนี่ยเหมือนกำลังตักอะไรเข้าที่ปากเนี่ยแล้วก็ฟินหูแบบหมูสั่นมีความสุขอ่ะ
<laughs> มัน private ไงแล้วก็โรแมนติกด้วยอะไรแบบนี้
เห็นไหม ราคาก็ถูกอ่ะ
ค่ะ
ดินเนอร์ที่นี่แล้วก็ไปขอแต่งงานที่พระอาทิตย์ตกดินที่กระบี่โอ้โหมันช่าง
ที่กระบี่เนาะ
เหมาะสมกันเหลือเกินนะครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมครับสามารถไปติดตามได้ใน
แหม ค่ะ
YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ